Altis Hybrid เข้าใหม่บอกเลยค่ะว่าคันนี้คือโคตรคุ้มวันนี้ทีอาร์คาร์จัดให้นะคะโฉมหน้าหล่อโฉมหน้าใหม่สีสวยเดิมบางทั้งคันแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ เข้ามาพร้อมกับล้อแม็กและได้ยางดันลอปปีใหม่ค่ะ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว ที่จับเป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้ค่ะ ส่วนภายในของเขานะคะนี่เลยค่ะ เข้ามาพร้อมกับเบาะหนังสีดำค่ะหน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันและมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ได้เป็นไฮบริดยิ่งประหยัดน้ำมันค่ะ ส่วนด้านท้ายของเขากว้างนั่งสบายแบบนี้เลยค่ะ เขามาพร้อมกับระบบแอร์ให้ 2 ตำแหน่งที่พักแขนที่วางแก้วมีให้ครบ คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเบาะแน่นฟูสุดๆเลย ส่วนด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายดูเรียวยาวตัดมาด้วยโครเมียมแบบนี้ค่ะ พร้อมกับโลโก้นะคะ แล้วก็นี่เลยระบบไฮบริดเซนเซอร์ด้านหลังมีให้ครบสำหรับรุ่นนี้นะคะ Toyota Altis Hybrid ปี 2021 วันนี้ทีอาร์คาจัดให้ 529,000 บาท ผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาท เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาท ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายอนุมัติไวรองรับถึง 12 สถาบัน สามารถรับชมรถจริงได้ที่ทีอาร์คาเสรีไทย สนใจรุ่นนี้ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ